ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่หนึ่งตอน ทฤษฎีของกบ หยางหลิงเดินเข้าห้องลงนามรับรองมองดูเอกสารที่กองสุมอยู่ ถึงแม้ยังปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ไม่ร้อนใจเช่นตอนแรกอีก ตามตัวอย่างของการกลับชาติเกิดใหม่ที่ผ่านมามักตายอย่างพิศวงงงงวย ครั้งที่ยาวนานที่สุดไม่เกินสองเดือนแต่ตอนนี้มันย้อนเวลาสู่อดีตหนึ่งเดือนแล้ว ที่ต่างกับที่ผ่านมาคือนี่เป็นชาติภพที่ข้นแค้นที่สุด ยังมีหญิงสาวที่น่าเวทนานางหนึ่งดังนั้นมันคิดใช้เวลาที่จำกัด หาเงินทองให้หานโย่เหนียงดำรงชีวิตอยู่ได้ ตอนนี้ที่บ้านมีเงินสี่สิบกว่าตำลึง สำหรับกับชาวนาผู้หนึ่ง ถือเป็นทรัพย์สินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง หากวันใดที่ตนเองลาโลกไป ก็จากไปโดยไม่ห่วงพะวง ดังนั้นเมื่อมองดูเอกสารอันหนาเตอะ ความกดดันทางจิตใจกลับลดทอนลง เพียงระยะเวลาชั่วน้ำเดือดสองเที่ยว หยางหลิงตรวจทานเอกสารหกเจ็ดฉบับทำการคัดกรองส่วนที่ต้องให้ใต้เท้ามินจัดการอยู่ด้านหนึ่ง ค่อยหยิบเอกสารมาอีกฉบับหนึ่งพบว่าเป็นเอกสารที่เก็บจนเหลืองเก่าไม่คล้ายกับเพิ่งเขียนขึ้นหรือว่าก่อนนี้มีคนส่งเอกสารผิดที่ หยางหลิงหยิบเอกสารขึ้นมาเห็นลบทิ้งแล้วแก้ไขแสดงว่าเป็นต้นร่าง แต่ว่าตัวหนังสือคัดบรรจงสวยงาม มันแม้ชมชอบคัดลายมือยังไม่สามารถเขียนตัวหนังสือคัดบรรจงที่สวยงามถึงเพียงนี้หยางหลิงอ่านดูเอกสารเห็นเขียนเอาไว้ว่า ข้อเสียในวงราชการปัจจุบันคือคนใกล้ชิดก้าวก่ายระเบียบวินัย ขุนนางใหญ่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อวยยศเพิ่มบรรดาศักดิ์พร่ำเพรื่อการจ้างแรงงานมีปัญหาข้อเสนอน่ารังเกียจการเนรเทศถูกละเลย ล้วนเป็นบ่อกเกิดแห่งความเปลี่ยนแปลงของฟ้า นับตั้งแต่แรกตั้งประเทศมีการจำกัดผู้รับใช้ภายในบัดนี้แต่งตั้งเพิ่มเติมเรื่องเดียวผ่านมือมากมาย ทั้งตั้งเขตปกครองกินเมืองเสพสุขของเจ้าชีวิตยังมีแม่ทัพใหญ่คุมอำนาจชายแดนทุจริตคิดไม่ชอบการเก็บข้าวเปลือกภาษีไม่ได้ผลเครื่องบรรณาการถูกยักยอกมีผู้ทำให้เสียการมากมายนับไม่ถ้วน หยางหลิงอุทานดังอานี่เป็นคำวิจารณ์นโยบายการปกครองประเทศ เหตุใดจึงปรากฏอยู่ในเอกสารของที่ทำการอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง ขณะอ่านดูอย่างจดจ่อที่ด้านข้างพลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้น หยางซิ่วไฉยังสะสางเอกสารหรือ หยางหลิงเงยหน้าขึ้นเห็นชายชราหน้าขาวไว้เคราหลอมแหลมผู้หนึ่งยืนอยู่เบื้องหน้า ดูจากเครื่องแบบขุนนางกลับเป็นขุนนางชั้นที่แปดแทบไม่ถือเป็นขุนนาง กลับเป็นเซียนเฉิง ผู้ช่วยนายอำเภอ ซึ่งอยู่ที่นี้หลายปี มีชื่อจริงว่าหวงฉียินหยางหลิงรีบผุดลุกขึ้น ประสานมือคารวะกล่าวว่าที่แท้เป็นหวงเซียนเฉิงผู้เยาว์เสียมารยาทแล้ว หวงฉียินโบกมือวูบสุดนั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้างหยิบเอกสารมาอ่านดูแล้วกล่าวหลี่จือเซิงเติงฉังเอินหรือนี่เป็นขุนนางใหญ่ในรัชกาลเซียนจง ดูท่าสมควรเป็นต้นร่างของหนังสือกราบทูลของไต่เท้าท่านใด หยางซิ่วไฉได้จากที่ใดหรือ กล่าวพลางไม่รอให้หยางหลิงตอบคำ ก็ชี้มือไปที่เอกสารกล่าวถามว่าไม่ทราบหยางซิ่วไฉคิดเห็นอย่างไร หยางหลิงก็ตอบว่าเอกสารนี้อยู่ในรัชสมัยเซียนจง หรืออีกในหนึ่งว่าเป็นต้นเรื่องของหนังสือกราบทูลเมื่อยี่สิบปีก่อนทั้งเห็นหวงเซียนเฉิงซึ่งไม่เคยเผยโฉมมาก่อนพลันปรากฏตัวขึ้น ในใจก็คาดเดาสาเหตุได้หลายส่วน เห็นมันเพ่งตามองอย่างแน่วนิ่งคล้ายเป็นเชิงสอบถามคล้ายเกิดความร้อนใจราวกับเด็กชายต้องการคำชมของครูบาอาจารย์ก็มีป่านหยางหลิงขายประกันชีวิตมา หกเจ็ด ปีผ่านพบผู้คนมากมายถนัดในการคาดเดาจิตใจคนที่สุดพอเห็นแววตามันก็บังเกิดความคิดประการหนึ่งขึ้น นี่เป็นหนังสือกราบทูลเมื่อยี่สิบปีก่อน ยังมีผู้ช่วยนายอำเภอที่ไม่เคยโผล่หน้ามาก่อน มันบอกว่าเป็นหนังสือกราบทูลของใต้เท้าใด ดูจากเนื้อหาในเอกสารกับกล่าวโทษขุนนางใหญ่ในตอนนั้นหรือว่าเอกสารฉบับนี้เป็นมันเขียนขึ้นถือเป็นความผิดร้ายแรง ถูกเนรเทศแล้วเนรเทศเล่ากลายเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยที่จุดพักม้าจีหมิงแห่งนี้ นึกถึงตอนนี้หยางหลิงจงใจกล่าวว่าผู้เยาว์ละอายิ่งไม่ทราบเรื่องราวของขุนนางสำคัญในรัชสมัยเซียนจงดังนั้นไม่สามารถแสดงความเห็น หวงฉียิน สั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าโอ้ ล้วนเป็นเรื่องเก่านานมาแล้ววันนี้ไม่มีเรื่องใด จึงมาสนทนากับท่าน คำพูดกล่าวจากปาก เข้าหูเรา ไม่ถือเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์อันใด หยางหลิงใช้ความคิดอย่างรวดเร็วแล้วกล่าวว่าบทความนี้อารัมภบทว่าราชสำนักตอนนั้น องค์กรอุ้ยอ้าย ผู้คนมากกว่าเนื้องาน ร้องขอตัดลดเจ้าหน้าที่นับว่าจี้ตรงเป้าถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเพียงแต่ หวงฉียินพอฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าองค์กรอุ้ยอ้ายผู้คนมากกว่าเนื้องานถึงกับตากระจ่างวูบปรบมือชมเชยว่าวิเศษเพียงสองประโยคนี้ก็ครอบคลุมทั้งหมด หยางซิ่วไฉยอดเยี่ยมยิ่งเพียงแต่อะไร หยางหลิงงงงันวูบจากนั้นค่อยได้คิดขึ้น ใช่แล้วยุคสมัยนั้นยังไม่มีคำศัพท์เช่นนี้ จึงให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่แก่มัน แต่ก็ไม่ต้องพลุ่งพล่านใจ จนหน้าแดงก่ำถึงเพียงนี้ หรือว่าเพราะว่าเสาะพบผู้รู้ใจ ในใจครุ่นคิดปากกล่าวขึ้นว่า เพียงแต่ใต้เท้าท่านนี้คิดอ่านเช่นนักศึกษาไปแล้ว หวงฉียินมีสีหน้าไม่พอใจวูบหนึ่งกล่าวอย่างไม่ยินยอมอยู่บ้างว่า เห็นได้อย่างไร หยางเหลียงพอเห็นสีหน้ามันก็คาดเดาเรื่องราวออกจึงกล่าว ใต้เท้าท่านนี้มีจิตใจเด็ดเดี่ยวไม่คำนึงถึงผลได้ผลเสียรีบร้อนคิดขจัดความวุ่นวายคืนสู่ความสงบ นำความชอบธรรมมาสู่บ้านเมืองเพียงแต่ถึงแม้มีจิตใจอันอุ่นระอุกลับคิดอ่านรวบง่ายเกินไป มันนึกถึงข้อดีข้อเสียขององค์กรยุคปัจจุบันกล่าวขึ้นว่า ในความเห็นผู้เยาว์ข้าราชการของบ้านเมืองแม้นับวันแต่จะอุ้ยอ้าย แต่ใต้เท้าท่านนี้หวังให้ฮ่องเต้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดเกรงว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงลองนึกดูฮ่องเต้พอมีราชโองการ ย่อมต้องมีการรับไปปฏิบัติ ปัญหาอยู่ที่ทั่วทั้งประเทศมีขุนนางมากน้อยเท่าใดระหว่างขุนนางมีสายสัมพันธ์ซับซ้อนเพียงไหน เมื่อตัดกิ่งก้านไม้งามมากมายจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับมาถึงเพียงไหน ขุมกำลังนี้แม้มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่น่ากลัวอย่างยิ่งเพราะว่ากระทบถึงผลประโยชน์ของขุนนางทั้งประเทศเท่ากับเป็นศัตรูกับขุนนางทั่วแผ่นดินเมื่อตัดลดขุนนางบัณฑิตนักศึกษาจะได้รับการบรรจุได้อย่างไรกลายเป็นล่วงเกินบัณฑิตนักศึกษาด้วยดังนั้นต่อให้ฮ่องเต้รับข้อเสนอนี้เหล่าขุนนางนับร้อยพันก็จะทำหนังสือคัดค้านขอให้เปลี่ยนความตั้งใจความคิดนี้แม้เพื่อชาติเพื่อราช แต่ดำเนินการไม่ถูกวิธี ทั้งใจร้อนวู่วามไป กลับกลายเป็นภัยแก่บ้านเมืองสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรหวงฉียิ่นเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ไหนเลยเห็นซึ้งกระจ่างกว่าหยางหลิงซึ่งอ่านบทความจากสื่อต่างๆพบเห็นปัญหาขององค์กรทั้งในและนอกประเทศอย่างถ่องแท้ หวนนึกถึงตอนแรกตนเองอายุเยาว์เลือดลมร้อนแรง เห็นระบบราชการฟอนเฟะองค์กรอุ้ยอ้ายเถอะทะ จึงทำหนังสือกราบทูลขึ้นไปปรากฏว่าเสี่ยนจงฮ่องเต้ทรงเห็นชอบด้วยไม่นานก็ตัดลดขุนนางนครหลวงลดตำแหน่งราชครูทั้งมีพระราชกระแสให้ทั้งประเทศปฏิบัติตามแต่ชั่วระยะเวลาครึ่งเดือนตนเองถูกลดตำแหน่งเนรเทศออกจากนครหลวงหลี่จือเซิ่ง กับเติ้งฉังเอินและพวกกลับคืนสู่ตำแหน่งส่วนตนเองถูกลดตำแหน่งแล้วลดตำแหน่งเล่าเพียงเวลาห้าปีจากขุนนางอุ้ยซื่อถูกลดตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนายอำเภอเล็กๆคนหนึ่งต่อจากนั้นฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์หลี่จือเซิ่งและพวกถูกกล่าวโทษความจริงเข้าใจว่าตนเองจะเห็นแสงตะวันใหม่มีคาดขุนนางที่เป็นปฏิปักษ์กับหลี่จือเซิ่งกับเติ้งฉังเอิน ได้คืนสู่ตำแหน่งมีแต่ตนเองคล้ายถูกหลงลืมหลังจากไหว้วานผู้คนทำหนังสือถึงเพื่อนร่วมงานเก่าก่อนกลับไม่มีความคืบหน้าอันใด ที่แท้เงื่อนปมอยู่ที่นี้เอง มันเข้าใจว่ากระทำเพื่อชาติเพื่อราชกลับบังเกิดผลเช่นนี้จึงมีอคติต่อทางโลกเกิดความกลัดกลุ้มหม่นหมองคิดไม่ถึงนักศึกษาอายุเยาว์ผู้หนึ่งไขความลับของฟ้าว่าตนเองล่วงเกินขุนนางทั้งหมดจนท่วนทั่ว ถึงแม้อากาศเหน็บหนาวหวงฉียิ่น ยังหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโทรมกายยิ้มอย่างหดหู่กล่าวขึ้นว่าหรือว่า จะนิ่งดูดาย ปล่อยให้เหตุการณ์ดำเนินต่อไป สุดท้ายตัวมอดแทะกินประเทศไปจนหมดสิ้น หยางหลิงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า คิดแก้ไขไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เพียงแต่ไม่อาจสำเร็จในชั่วเวลาข้ามคืน การบริหารไม่เพียงต้องเป็นเอกภาพ ทั้งยังต้องต่อเนื่อง เริ่มจากนครหลวงก่อน ทั้งตัดลดหน่วยงานข้าราชการที่ไม่สลักสำคัญเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ไม่ใจร้อนวู่วามใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่อยเห็นผลถึงแม้ว่าเนิ่นนานแต่จะเกิดประโยชน์ไปชั่วลูกชั่วหลานจากนั้นยกอ้างทฤษฎีของกบออกมาว่า ไต่เท้าเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่งหรือไม่ ให้เทน้ำลงในหม้อหย่อนกบตัวหนึ่งลงไป จากนั้นเติมไฟที่ด้านล่าง น้ำจะร้อนขึ้นทีละน้อยเนื่องด้วย เป็นไปอย่างช้าๆกบจึงไม่รู้สึกตัว ไม่รีบร้อนกระโดดขึ้นจากหม้อ รอจนพบว่าน้ำร้อนสุดทนทานคิดกระโดดออกมาก็ไม่ทันการ ผู้เยาว์เห็นว่านี่เป็นการเปรียบเปรยทางโลก เมื่อประเทศดำเนินนโยบายใหญ่โตเพียงดึงผมเส้นเดียวจะสะเทือนไปทั่วร่าง ดังนั้นไม่ควรปรับเปลี่ยนรุนแรงเกินไป หากดำเนินการอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวังต่อให้คนคัดค้านรู้สึกตัวสถานการณ์ก็ยากกอบกู้แก้ไขหวงฉียิ่น ยืนตะลึงลานชั่วขณะค่อยหัวร่อเสียงแหบพล่า ผุดลุกขึ้นน้อมคารวะแล้วกล่าวว่า ได้ยินบอกกล่าวเที่ยวหนึ่ง เหนือกว่าท่องหนังสือสิบปี เราผู้แซ่หวงขอรับการสอนสั่งแล้ว กล่าวจบหมุนตัวไป ร่างกายเป็นงองุ้มคล้ายชราลงยี่สิบปี หยางหลิงรีบผุดลุกขึ้นสกัดขวางทางไว้ประสานมือคารวะอย่างนอบน้อมกล่าวขึ้นว่า หวงเหลาซึ่งหมายถึงผู้เฒ่าหวงผู้เยาว์เพียงถกยุทธการบนกระดาษกล่าวคุยโอ้อวดเพราะไม่อยู่ในเหตุการณ์ จึงบอกกล่าวเช่นนี้หากว่าอยู่ในเหตุการณ์คงต้องมืดแปดด้านท่านดูข้าพเจ้ากระทั่งเอกสารที่นี้ยังสะสางไม่ได้ยังบังอาจสอนสั่งอันใดผู้เยาว์คิดขอรับคำชี้แนะจากหวงเหลาเซียนเซิงจึงถูกต้องมันกล่าววาจาอยู่ครึ่งค่อนวันหวังให้มีผู้รู้ช่วยชี้แนะตนเองไหนเลยยอมปล่อยให้อีกฝ่ายจากไปหยางหลิงเรียกว่าหวงเหลาไม่เรียกยศตำแหน่งแสดงว่าตั้งตนเป็นลูกศิษย์จริงๆหวงฉียิ่นมองดูชายหนุ่มผู้นี้มันความจริงเข้าใจว่านี่เป็นบัณฑิตซิ่วไฉที่เขียนความเรียงปากูเหวินได้ดีคิดไม่ถึงกลับมีความคิดอ่านเช่นนี้ยามนี้คลุ่นคิดเรามีความสำเร็จอันใดมิสู้ให้ความช่วยเหลือมันหากวันหน้ามันประสบความสำเร็จเป็นขุนนางใหญ่โตเราพลอยได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ ต่อให้เพียงเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลานเยาว์วัยที่กำพร้าบิดาตั้งแต่เล็กก็มีที่พึ่งพิง นึกถึงตอนนี้หวงฉียิ่นตรงเข้าไปประคองหยางหลิงขึ้นกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าหลานแซ่หยางไม่ต้องเกรงใจหากให้เป็นครูบาอาจารย์กลับไม่กล้ารับเราเล่าหวงคนแซ่หวงอยู่ที่นี้มานานหากมีที่ใดช่วยเหลือได้ยินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จุดพักม้าจีหมิงเป็นอำเภอชั้นที่สามเปรียบกับอำเภอที่มั่งคั่งในแดนเจียงหนันหรือฝั่งใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง เก็บภาษีน้อยกว่าถึงสี่ห้าร้อยเท่า ตามเหตุผลอำเภอเช่นนี้ไม่สมควรมีคนคิดค้างภาษีแต่ในความสัตย์จริงเจ้าของที่ดินเล็กๆหรือมีที่นาของตัวเองในที่นี้ยังอยู่ในสภาพครึ่งอิ่มครึ่งอด ที่ติดค้างภาษีเป็นเรื่องชอบด้วยเหตุผล ดังนั้นในอำเภอคนหนึ่งคิดเก็บภาษีจากอำเภอที่มั่งคั่งสักแปดส่วนชาวบ้านร้านถิ่นยังไม่เดือดร้อน ทั้งยกย่องเป็นขุนนางสุจริตแต่หากว่าเป็นอำเภอที่ข้นแค้นเช่นนี้ต่อให้ทุ่มเทความพยายามเก็บภาษีสักสามส่วนยังถูกกล่าวหาเป็นปีศาจดูดเลือดอย่าว่าแต่ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง กำหนดอัตราเงินเดือนขุนนางเพียงพอให้หาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเช่นเลี้ยงดูบ่าวไพร่หญิงรับใช้แม้แต่การว่าจ้างผู้ช่วยที่ปรึกษาล้วนต้องควักกระเป๋าเองดังนั้นภาษีเสบียงที่ชาวบ้านจ่ายให้ส่วนหนึ่งจึงเข้าพกเข้าห่อพวกขุนนางท้องถิ่นท่านนายอำเภอเป็นเช่นนี้เป่าจางลีจางซึ่งหมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับล่างก็เป็นเช่นนี้ดังนั้นเงินภาษีสิบส่วนเพียงถูกเข้าคลังราวแปดส่วนในส่วนของอำเภอที่เก็บภาษีได้น้อยจึงทำรายงานว่าเกิดทุพพิฆภัย ขอให้ลดหย่อนภาษีสำหรับจุดพักม้าจีหมิง แม้มีผู้คนจำนวนมากติดค้างภาษีแต่ก็อาศัยการเก็บภาษีพ่อค้า เสริมส่วนที่ขาดหายไปยังมีฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาพวกตาดมองโกยกกำลังมาปล้นชิงสามารถรายงานความเสียหายหนักหนากว่าเดิมจะได้ลดภาษีเสบียงลง เนื่องจากจุดพักม้าจีหมิงมีฐานะพิเศษมีความสำคัญทางทหารมากกว่าการปกครอง ดังนั้นถึงแม้กรมทะเบียนราษฎร์พบว่าที่นี้นำส่งภาษีไม่ครบถ้วนก็ไม่เร่งรัดจัดเก็บเพิ่มขึ้นไม่เข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษหวงฉียิ่นพอชี้แนะเช่นนี้ หยางหลิงก็พบทางสว่าง ภายใต้คำอธิบายของหวงเซี่ยนเฉิงผู้ช่วยในอำเภอแซ่หวงภาษีเสบียงซึ่งเก็บได้เพียงสามส่วนก็ส่งมอบขึ้นไปครึ่งหนึ่ง หวงเซี่ยนเฉิงยังช่วยแก้ปัญหาหยุมหยิมต่างๆให้หยางหลิงก็เรียนรู้อย่างรวดเร็วสะสางข้าราชการต่างๆให้กับทางอำเภอกลายเป็นผู้บริหารจัดการอยู่หลังฉากของมินเซียนหลิงแต่ว่าอำนาจของหยางหลิงล้วนมาจากมินเซียนหลิงหากปราศจากท่านนายอำเภอก็ไม่มีผู้ใดรับฟังคำสั่งของมันมินเซียนหลิงเมื่อได้รับการสนับสนุนจากท่านนายอำเภอตัวจริงและความช่วยเหลือจากผู้ช่วยนายอำเภอหวงก็ดูแลอำเภอเล็กๆแห่งนี้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่นานให้หลังชาวบ้านร้านถิ่นทหารประจำการและพนักงานที่ทำการเจ๋อเฉิงก็ล้วนทราบว่าผู้ที่ดูแลรับผิดชอบจุดพักม้าจีหมิงอยู่หลังฉากของมินเซียนหลิงเป็นชายหนุ่มอายุสิบแปดปีเรียกว่าหยางหลิงหานโย่เหนียงไม่ไปทำงานที่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าอีกมิใช่นางไม่คิดไปแต่ว่าเฒ่าแก่ของร้านไม่กล้าใช้สอยนางอีก เพราะว่าบุรุษของนางมีศักดิ์ฐานะยิ่งใหญ่เพียงแต่บนศีรษะไม่ได้สวมหมวกของนายอำเภอเท่านั้นยุคสมัยนั้นตามเมืองใหญ่มณฑลเจียงซูเจ๋อเจียงมีโรงงานสิ่งทอและฟอกย้อมว่าจ้างแรงงานหลายร้อยคนแต่ว่าแรงงานส่วนใหญ่เป็นบุรุษส่วนอำเภอเช่นนี้ไม่มีงานการสำหรับสตรีได้แต่ให้หานโย่เหนียงอยู่เย่าเฝ้าเรือนไม่ต้องออกไปอีกเมื่อเป็นเช่นนี้หานโย่เหนียงจับเจ้าอยู่กับบ้าน นอกจากหุงข้าวแล้วไม่มีงานการใดในสายตาของคนยุคปัจจุบันเช่นหยางหลิงเห็นว่าหานโย่เหนียงอยู่บ้านคล้ายถูกจองจำก็มีป่าน มีแต่ตอนที่หยางหลิงกลับบ้านใบหน้าของนางค่อยฉายแววยินดีทางหนึ่งมองดูหยางหลิงกลับบ้านทางหนึ่งกล่าววาจาไม่ขาดปากที่แท้นางอยู่บนเขาแม้ยากลำบาก ยังสามารถออกจากบ้าน แต่ตอนนี้กลับคล้ายนกน้อยที่ถูกขังอยู่ในกรงหยางหลิงชมดูจนเจ็บปวดใจยิ่ง บวกกับตนเองมีภารกิจวุ่นวายดังนั้นผ่านให้นางสวมใส่เสื้อผ้าบุรุษ นำนางไปที่ห้องลงนามรับรองให้นางช่วยเหลือตนเองคัดลอกเอกสารดีที่หานโย่เหนียงมิใช่หญิงสาวชาวบ้านทั่วไปบิดานางความจริงเป็นผู้คุ้มกันภัยในสำนักคุ้มกันภัยทางบ้านมีฐานะไม่เลวเชิญครูสอนหนังสือมาสอนหนังสือต่อมาทางสำนักคุ้มกันภัยปิดกิจการบิดานางค่อยตกต่ำลงดังนั้นนางสามารถอ่านออกเขียนได้หานโย่เหนียงทั้งมีงานทำทั้งสามารถอยู่ข้างกายฟูจวินย่อมเกิดความยินดีหยางหลิงก็แบ่งแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวมอย่างชัดแจ้ง ถึงแม้ผู้คนภายในห้องล้วนทราบว่านี่คือภรรยาของหยางซือแหย่ แต่ว่ามันเพียงบอกว่าเป็นคนที่มันเชิญมาช่วยเหลือ จึงควักกระเป๋าจ่ายเงินเดือนให้เนื่องจากหยางหลิงเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของนายอำเภอจึงไม่มียศตำแหน่ง เพียงรับเงินเดือนเป็นเสบียงสามต้านหมายถึงหน่วยปริมาณความจุเท่ากับเงินหกเหรียญเงินจำนวนนี้ให้ท่านนายอำเภอเป็นคนจ่ายท่านนายอำเภอได้รับเงินเดือนเดือนละสามตำลึงหกเหรียญเพียงพอกับการเลี้ยงดูครอบครัวแต่เมื่อต้องจ่ายเงินเดือนผู้ช่วยที่ปรึกษาจ่ายค่าแรงให้กับบ่าวไพร่คนแบกเกี้ยวหากว่าท่านนายอำเภอไม่ยักยอกเงินภาษีทั้งครอบครัวคงได้รับประทานลมเหนือแล้วตอนแรกหยางหลิงอ่านนวนิยายเห็นขุนนางราชวงศ์หมิงยักยอกเงินหกสิบตำลึงปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงก็ลงทันถลกหนังแต่ขุนนางยังคดโกงต่อไปตอนนั้นยังไม่เข้าใจยามนี้ประสบด้วยตนเองค่อยทราบว่าถึงแม้มีขุนนางทุจริตแต่ต่อให้เป็นขุนนางมือสะอาดก็ต้องหยิบฉวยเช่นกันดีที่หลายปีมานี้ขุนนางราชวงศ์หมิงมีการกำหนดกฎเกณฑ์แบ่งแยกว่าส่วนใดถือว่าช่อราชบังหลวงส่วนใดถือว่าพึงมีพึงได้ขุนนางเบื้องบนเบื้องล่างล้วนปฏิบัติตามหยางหลิงก็ได้รับส่วนแบ่งมามันก็หยิบฉวยด้วยความสบายใจพรุ่งนี้จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ อาจบางทีภายใต้อารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้ทั้งที่ท้องถนนยังเหน็บหนาวแต่เมื่อเดินอยู่บนท้องถนนมีความรู้สึกว่าไม่หนาวเหน็บเช่นปกติ ทั้งยังแว่วเสียงจุดประทัดดังมาพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานที่ทำการอำเภอดังนั้นทุกคนวุ่นวายจนคล้อยดึกหยางหลิงค่อยสะสางเอกสารแล้วเสร็จเดินออกจากที่ทำการอำเภอพร้อมกับหานโย่เหนียงเห็นทุกบ้านช่องแขวนโคมแดงแม้แต่ครอบครัวที่ประหยัดก็ไม่มีข้อยกเว้นยุคสมัยนั้นสตรีไม่อาจเดินนำหน้าสามีหรือเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับมันดังนั้นหานโย่เหนียงล้าหลังครึ่งก้าวหยางหลิงเห็นฟ้ามืดค่ำแล้วคาดว่าไม่สะกิดความสนใจผู้คนบวกกับหานโย่เหนียงแต่งกายเป็นบุรุษจึงจงใจชะลอฝีเท้าลงแล้วฉุดดึงมือของนางไว้หานโย่เหนียงใจหายวาบดิ้นรนสองคลาไม่อาจดิ้นหลุดได้จึงกล่าวเบาๆด้วยใบหน้าแดงสดใสว่า เสี่ยงกงท่าน หยางหลิงยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวเบาๆว่าพรุ่งนี้พวกเรามาจัดซื้อสิ่งของปีใหม่คืนนี้พวกเราแวะร้านสุรารับประทานอาหารกัน กล่าวพลางก็ฉุดดึงหานโย่เหนียงไปยังร้านสุราขนาดเล็ก ที่เคยไปดื่มกินครั้งหนึ่ง หยางหลิงเป็นคนรำลึกความหลังเมื่อรับประทานครั้งหนึ่งเห็นว่ารสชาติพอใช้ได้ก็คร้านที่จะหาร้านอื่นหานโย่เหนียงทราบว่าฟูจวินมีนิสัยปล่อยตัวตามสบายบวกกับฟ้ามืดค่ำลงผู้อื่นไม่อาจเห็นใบหน้าตัวเองจึงติดตามมันไปแต่โดยดี เมื่อหยางหลิงกับหานโย่เหนียงเดินออกจากร้านสุราท้องฟ้ายิ่งมืดมิดกว่าเดิมนภาราตรีแต่งแต้มด้วยหมู่ดาวหิมะอันเล็กละเอียดปลิวโปรยลงมาช้าๆทำให้มันที่ดื่มสุราจนหน้าตึงอยู่บ้างรู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษหยางหลิงคล้องแขนหานโย่เหนียงเดินเตร็ดเตร่อยู่ภายในเมืองทั้งสองแม้ไม่กล่าวกระไร แต่ต่างบังเกิดความรู้สึกอันซาบซึ้งอีกแบบหนึ่งเมื่อขึ้นถึงบนกำแพงเมืองหยางหลิงกอบหิมะบนปีกา ปั้นเป็นก้อนกลมซัดขว้างออกนอกเมือง เพียงแต่ร่างกายที่ขาดการเคลื่อนไหวพอใช้กำลังก็ปวดล้าขึ้นมา พื้นใต้เท้าก็ลื่นยิ่งแทบสะดุดล้มลงหานโย่เหนียงรีบสืบเท้าออกไปสอดมือข้างหนึ่ง ไปที่ใต้ซอกแขนมัน ช้อนร่างของมันเอาไว้กล่าวอย่างขุ่นเคืองขบขันว่าเสี่ยงกงดูท่านเคลื่อนไหวราวกับเด็กระวังสะดุดล้มลง หยางหลิงหันมาหยิกแก้มนางกล่าวขึ้นว่าท่านจึงเป็นเด็กที่ยังไม่เติบใหญ่ หานโย่เหนียงเชิดปากน้อยๆยืดกายขึ้นอย่างไม่ยินยอมหยางหลิงมองดูใบหน้าอันอ่อนเยาว์กับแววตาอันนุ่มนวลของนางค่อยพบว่าตนเองกับนางยิ่งมายิ่งสนิทสนมคุ้นกับการรับการดูแลจากนางใบหน้าหานโย่เหนียงเปลี่ยนเป็นร้อนพระเผาขึ้นมาภายใต้สายตาที่เฝ้ามองของหยางหลิงบวกกับกลิ่นสุราที่พวยพุ่งจากปากมันทำให้เข้าใจเจตนาของมันผิดไปในใจนึกหวาดหวั่นทั้งยินดีตื่นเต้นจนร่างสั่นระริกขึ้นมาแต่แล้วยามนั้นหยางหลิงเห็นตาดำขลับของหานโย่เหนียงสะท้อนเปลวไฟกลุ่มหนึ่งหานโย่เหนียงก็ลืมตาด้วยความตระหนกมองข้ามหัวไหล่ของหยางหลิงไปยังที่ห่างไปอย่างตะลึงลานหยางหลิงหันขวับไปบนกำแพงตะวันออกและตกสร้างแท่นก่อไฟแจ้งข่าวการศึกข้างและหลังยามนั้นไฟแจ้งข่าวการศึกบนแท่นทิศตะวันออกถูกจุดขึ้นที่เชิงกำแพงจนถึงส่วนลึกของป่าเขาก็ปรากฏประกายไฟขึ้นหลายจุดหยางหลิงหันไปทางตะวันตกแท่นก่อไฟแจ้งข่าวการศึกบนกำแพงเมืองตะวันตกก็จุดไฟขึ้นต่อจากนั้นแท่นก่อไฟแจ้งข่าวการศึกบนสันเขาที่ห่างไกลออกไปก็จุดไฟแจ้งข่าวเช่นกันหยางหลิงอ้าปากค้างชั่วครู่ค่อยเหลียวหน้ามามองดูหานโย่เหนียงดวงตาทั้งสองคู่ล้วนส่งสัญญาณประการหนึ่งว่าพวกตาดมองโกมาแล้ว